ไปพักได้ไป เดี๋ยวเจมส์เจมส์กลับมาก่อนเลยอ่ะทุกคนไปได้ครับยกเป็นเจมส์
ทำไมครับ
เออมาเถอะนะ มามา
โชคดีน้องเสียใจด้วย
มาเลย
เริ่มแก่แกเริ่มหอบ
มาเลย
โอ้โหมัน
อี
นั่นมันหนักทีเดียวนะครู
อีเออทำทำใจเอียไว้นะ
ทำไมครับ
อ่าเพราะครูใหญ่บอกให้รอก่อน เดี๋ยวมีของอีมาฝากแน่ไปรออยู่นะ
เว้งนะทีนี้
ใหญ่
มาใหญ่จริงๆ
ว่าไงเจมส์
โอ้ยช่างไปสรรหา
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้ะ
โอ้โห วันนี้คุณครูสวยมากเลยนะครับเนี่ย หุ่นดีด้วยอะ ออร่ากระจาย เซ็กซี่มากครับ
อะไรนะเธอว่าฉันแท็กซี่
ฮะ เซ็กซี่ครับ
อ๋อ
เซ็กซี่
ไม่ต้องชมฉันรู้ตัวดี
ครับ
ครูมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดี
ครูมีของขวัญมาให้เจมส์
ของขวัญ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก ครับผม
มันจะอยู่กับเจมส์ไปทั้งชีวิตเลย
จริงเหรอครับ
จริง อยากได้ไหม
สุด
รอเดี๋ยวนะ
ๆครับครับ
ครูนิวคะ
คุณนิว
ค่ะ
รบกวนหน่อยค่ะ
คุณนิว <laughs> สวัสดีครับ
ของขวัญชิ้นใหญ่เลยเห็นไหม
อันไหนฮะ
อืม นี่ไงลูกของขวัญชิ้นใหญ่ข้างละสิบกิโลเอง
มันมันใหญ่ตรงไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจมส์ก็จะรู้ไงลูกนะ ครูนิวคะ
ค่ะ
รบกวนด้วยนะคะทำยังไงก็ได้ค่ะให้เจ้าเจมส์เนี่ยเขามีกล้ามเนื้อแขนขาให้แข็งแรงไม่งอแงเหมือนทุกวันนี้นะคะให้เขาดูแบบรูปหล่อกล้ามใหญ่ไปเลยนะคะเพราะว่าครูใหญ่ไม่อยากจะให้ใครๆเข้ามาว่าเอาได้นะคะว่าจบไปจากโรงเรียนนี้แล้วไม่มีอะไรพัฒนาเขาได้เลย
อืม
อ่า
รบกวนด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ตายแน่
ครูครูครับไม่อยู่เป็นเพื่อนก่อนแล้วครับ
เจมส์
ครับ
ไปเอาเก้าอี้มา
เก้าอี้เอากี่ตัวดีครับ
สองตัวเร็วๆให้มันกระฉับกระเฉงหน่อย
สองตัวครับ
วางเลย เร็วๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากการฝึกความแข็งแรงให้กับแขนอัน เหลวเป๋วของเธอก่อนนะ
เป๋ว
ใช่
นี่เป๋ว
โอเค นั่ง รับไป
ครับ
โอเค โอเคพร้อม
พร้อมครับ
หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ดีมาก
ครับผม
ทำต่อไปหายใจเข้า หายใจออก เข้า อ่าดูดี หนักไหม
ไม่หนักครับ
อ่ะงั้นเอาไปไกลหน่อย
อ้าว สวยแล้ว
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อืมดูดีมาก ไหนลองเปลี่ยนท่าสิ
คนโน้น คนนี้ ก็เตือน
อันนี้สิบกิโลป่ะ
ดูเหมือน เรานี้
อ๋อพี่นี่คุณนิวจะยกไม่ไหว
เลอะเลือน
ไหวไหวครับแต่ว่าตอนผมบอกคุณนิวว่าตอนซ้อมขอเป็นเอา
จริงๆแล้วมันจับใจ
อันนี้เพราะว่า เดี๋ยว
แต่ใครจะเห็นความจริง
พอเวลายกมันจะเหมือนชินมือแต่ความจริงมันยกได้ครับเพราะตอนซ้อมซ้อมยก
ใครจะรู้จริงไปกว่าตัวเรา
อ๋อเออใช่
คนไหน ใครหนอ เข้าใจ บางครั้ง บางหน ฝืนใจ เราก็เหมือนดังใครๆอยากทำชีวิตดีๆแต่มีบางครั้งคนเราก็ต้องจำใจ ทั้งทั้งที่รู้อยู่ ทั้งทั้งที่รู้อยู่เต็มหัวใจ จะลองทำไปสักครั้งทั้งทั้งที่รู้อยู่ ทั้งทั้งที่รู้อยู่พอเข้าใจ ก็แล้วมีทางอื่นไหมให้เราเลือกทาง ทางทางที่รู้ อยู่ ทางทางที่รู้อยู่เต็มหัวใจ จะลองทำไปสักครั้งทางทางที่รู้ ทางทางที่รู้อยู่ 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 ทางทางที่รู้
อ่า
เออ
ดูดีขึ้นมาทีเดียวเลยเป็นไงบ้างหนักไหม
ครับ นิดหน่อยไม่หนักฮะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะให้ครูใหญ่เตรียมแบบยี่สิบห้ากิโลมาให้
ฮะ ไม่ไหว ไม่ไหว
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งซุด ถือไปฟังคอมเมนต์ก่อนจ้ะ
ผมไปคนเดียวผมเหงาครับ
อ่ะงั้นก็คัชชาไง
อ๋อ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ ยิ้มเดินมาเป็นนายแบบเลย
อ้าวครับทั้ง
เอ้ย ไม่กดอ่ะ
มีมีลูกเล่นเขา
เป็นหน้าจะเป็นหน้า
ไกลเกิน
ไกลเกิน
ผมไปคนเดียว
โอ้ เออช่างเถอะเจมส์
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
อ้าวครับทั้งสอง
คชาเดินไม่เหมือนคชาวันที่เข้ามาวันแรกเลย
วี สามและ
ใช่ใช่ทุกคนทุกคนก็เดินมีพลังละ
เอออะไรมันแตกต่างกันไปเยอะเลยในช่วงไม่ไม่ถึงสามเดือนเนี่ยนะ ดูแล้ว น่าตะลึงมาก แต่เออไม่ใช่แต่ รู้สึกตัวเองไหมว่า ทำไม อะไรอะคำท่าพิสดารพันลึกขนาดนั้นแล้วตัวเองยังร้องได้ ไม่ตกไม่เพี้ยน งงตัวเองไหม ไม่เพี้ยนเพี้ยนเล็กๆน้อยๆเราไม่ไม่ไม่ถือหมายความว่า เสียงไม่เสียงไม่ drop
เต้นเต้นขนาดนั้นเนี่ยแล้วเสียงยังไปได้ไม่กระชอกเนี่ยนับว่านับว่าผ่านละสำหรับ musical เพราะเราต้อง test กันอย่างนั้นน่ะแต่ต้องบอกว่า เออมันอยู่ที่คู่เต้นด้วยนะเพราะพี่นายเนี่ย take care เขาอย่างดีเลย แล้วก็ต้อง คือต้องฝีมือระดับนั้นนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่เข้าใจเนี่ยพินาศเหมือนกัน
ครับ
หาเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่หาคนแสดงด้วยเนี่ยคือต้องเลือกต้องเลือกเอาเอาที่เขาเข้าใจเราก็ทำให้เราไงพี่นายเนี่ยถูกฝึกมาว่าเวลาเล่นเนี่ยโอเคทำให้ตัวเองดีเนี่ยโอเคแต่ต้องทำให้ ต้องทำให้คนเขาดีที่สุดนะ เพราะนั้นเนี่ยเห็นมาว่าเขา take care อยู่ตรงไหนเขาควรจะหยุดให้อยู่หายใจตรงไหนจะอะไรเนี่ยเขาจะรู้บทบาทตรงนั้นซึ่งนักเต้นน้อยคนมากที่จะเป็นอย่างนี้
คือที่จะบอกก็คือว่าตอนนี้ เราสองคนเนี่ย เข้าเขตแบบเดียวกับเวลาที่เราเห็นนักร้อง อาชีพที่เขาเต้นสะบัดแล้วเสียงเขายังอยู่ เสียงเขายังอยู่เขาเต้นอยู่บนเวที อาจจะมีพอจบเพลงอาจจะมี บ้างอันนั้นเป็นมนุษย์มันต้องหายใจ แต่ตอนนี้พวกเราข้ามเขตนะพวกเรา เรียนจบเรื่องนี้ละ ถ้าไม่ได้เรียนผ่านตรงนี้มานะไม่มีทางทำได้แบบนี้ที่มันจะดำรงได้อยู่แบบคือเราไม่นึกถึงเนื้อเพลงแล้วเราไม่กังวลเนื้อเพลง เราไม่กังวล เสียงว่าจะเพี้ยนไม่เพี้ยนแล้วเพราะว่าเราต้องทำอะไรอีกสิบอย่างในเวลาเดียวกัน นั่นแหละคือ
อืม
เรากำลังเลยเข้าไปสู่ ความเป็นมืออาชีพแล้ว ก้าวเข้าไปแล้วเท้าเข้าไปครึ่งตัวแล้ว เห็นแล้วดีใจ
อืม
เก่งมากโอเคต่อ
อันอันที่เอ่อของของเจมส์เนี่ยมีคอมเมนต์ว่าไอ้ทั้งทั้งที่รู้ตอนท้ายเนี่ยมันมันยังอยู่ที่เดิมซึ่งอันนี้ก็ถูกต้องนะคะอันนี้เราควรจะต้องตระหนักเองเวลาเรามีทำอะไรซ้ำกันเนี่ยอย่างเขาจะสอนใน
อ่ะ
acting ว่าสมมติถ้ากวักมือเรียกเนี่ย สามหนเนี่ย มันจะไม่ไม่ให้เหมือนกันอย่างคนแรกมันจะกวักงี้คนที่สอง มันต้องมีอะไรขึ้นมาคนที่สามก็ อะไรมันจะมีความแตกต่างนะมันทุกครั้งที่ทำอะไรเนี่ยถ้าซ้ำกันเนี่ยให้เกิดความแตกต่างมันจะได้เกิดความน่าสนใจอันนี้ เก็บรายละเอียดตรงนี้ไม่มีเวลาเพราะ เพราะนั้นท่านถึงได้บอกว่าทำงานมันต้องมีเวลาไงมีเวลาที่จะเก็บรายละเอียดแต่ตอนนี้การที่เราเป็นเป็นคนที่มีวิชาเนี่ยเราต้องเก็บรายละเอียดของเราเองไม่ต้องรอให้ใครมาบอกนะคะจำไว้
ในสัปดาห์ของ Musical